พี่น้องครับการเฮ็ดงานเฮ็ดการซุมื้อนี้เฮ็ดเพื่อหยังพี่น้องเฮ็ดเพื่อเงินนะครับทุกอาชีพเฮ็ดเพื่อเงินเบิดนะครับเงินเหลือน้อยเหลือหลายก็ดีนะครับแต่ว่าเฮ็ดจังใดเฮ็ดเกษตรโดยเฉพาะการเฮ็ดเกษตรนะครับเฮ็ดจังใดที่ให้เงินเฮาเหลือหลายนะครับทำน้อยแต่ได้มากนะครับบ่ต้องลงทุนหลายแต่ว่าเฮ็ดหลายแต่ได้น้อยนี่โอ้มันฟังแล้วมันกลับกันย้อนแย้งเด้อพี่น้องเพราะฉะนั้นมื้อนี้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยที่เคารพสุผู้สุคนครับผมลุงชวนนำเสนอการทำน้อยได้มากนะครับเงื่อนไขต่างๆก็ฟังเบิ่งนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสอนคนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม พี่น้องครับวันนี้อยู่แปลงอ้อยยักษ์เขียว ที่เอาพันธุ์ลุงชวนมาแค่ตันเดียวนะครับ แล้วผมก็ปลูกได้ประมาณหนึ่งไร่นะครับ หนึ่งไร่ไปปลายนี่แหละจะคิดเท่าไหร่ น้ำหนักแย่เท่าไหร่เดี๋ยวลุงชวนที่ออกคลิปอีกเช่นนึงจะเบิ่งครับมื้อนี้มาเบิ่งกายภาพไปก่อนนะครับนี่คืออ้อยยักษ์เขียว อยากจะ สิบเดือนนะครับอายุสิบเดือน ซึ่งการบำรุงดูแลนี่ก็ถือว่าบำรุงดูแลดีนะครับให้น้ำมากลงน้ำสายนะครับแต่ว่าดินดีดินดำดินดินเราดินดำดีนะครับ น้ำนะครับดีนะครับ อันนี้คือภาพรวมนะครับไม่ได้คัด ไม่ได้คัดแยกนะว่าเอาล้ำดีบ่ดีนะครับให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับนี่คือกายภาพของยักษ์เขียว บ่ขาดล้ำนะประมาณหกแน่นอนนะครับ เอาเดี๋ยวพี่ลุงชวนจะพาไปเบิ่ง ในป่ามันพี่น้องเดี๋ยวลุงชวนจีพาพี่น้องไปเบิ่งแล้วก็บรรยายให้พี่น้องฟังนิดนึงนะครับ พี่น้องครับ อ้อยยักษ์เขียว ลุงชวนบอกเสมอว่ามันเป็นอ้อยที่ทำน้อยได้มากนะครับแต่ว่ากว่าที่มันจะได้มันก็ตามมาด้วยขั้นตอนวิธีการหลายๆอย่างนะครับพี่น้องท่านใด ที่คิดว่าอยากจะทดลองกับ คันถ้าที่มันบ่มีน้ำไหลหรือว่ามันมีพอที่ได้เฮ็ดก็คิดพิจารณาเอานะครับนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ลุงชวนได้นำเสนอให้พี่น้องได้ ได้เห็นนะครับว่ากายภาพจริงๆของยักษ์เขียวนะครับเฮ็ดหน้าสวนนะครับพี่น้อง อันนี้ตัดไปประมาณน่าจะงานหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องงานหนึ่ง ประมาณงานหนึ่งนี่แหละ ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ สี่ตันกว่านะครับประมาณสี่ตันห้างานเดียวเด้อนี่ เพราะว่าเพิ่นปลูกตันหนึ่งนี่ถือว่าเหลือหลายอยู่นะครับ นี่แหละพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่านี่ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นหลักกระรอบ่ครับ หลักกระรอนี่คือหลักแดนนั่นคืออ้อยเพิ่นขอนแก่นเพิ่นตัดกำลังตัดไปส่งโรงงานนะครับ น่าจะเหลืออยู่ ลุงชวนว่าขาดยี่สิบนี่น่าจะขาดหน่อยนะครับพี่น้อง ให้เนี่ยอ่ะ มื้อนี้อากาศดีมากเลยนะครับพี่น้องลมแตกวุ่นๆนะครับคนพี่น้องตัดอ้อยกับโมเมยนะครับ ยินดีน้ำพี่น้องที่ได้ขายอ้อยนะครับบางโรงงานจะซื้อถึงพันสี่พันห้านะครับเห็นในคลิปโอ้ยลุงชวนอยากทุบไปขายน้ำนะครับบ้านลุงชวนซื้อ หน้าหน้าร้านเนี่ยครับซื้อพันหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าโรงงานจักเขาซื้อเท่าไหร่แต่ว่าเห็นว่าเฒ่าแก่เขาให้แปดร้อยห้าสิบค่าให้นะครับเพราะฉะนั้น ปลูกอ้อยนะครับพี่น้องก็ท่านใดอยากทดลองว่าเฮ็ดทำน้อยได้มากนะครับก็จำเป็นต้องเฮ็ดหลายนะครับลุงชวนเฮ็ดโครงการยี่สิบไร่หนึ่งล้านบาทเดี๋ยวที่พาไปเบิ่งว่าไปที่ได้แบบใดสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสบู่คนครับ ให้ได้อ้อยหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม